อีกด้านหนึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการจัดงานระหว่างรัฐบาลไทย สภาหอการค้าของไทย และสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุน โดยมีข้อเรียกร้องจากนักลงทุนชาวจีนนะคะว่าอยากจะให้ไทยปรับเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ปรับโครงสร้าง และเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนและนักธุรกิจจีนมากขึ้น คุณชลัญธรโยธาสมุทรไปร่วมงานมาด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เรา
เป็นประธานเปิดงาน Thailand China Investment Forum เพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์ทางการค้าการลงทุนระหว่างไทยและจีน
มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นถึงความพร้อมของประเทศไทย หนึ่งในประเทศที่เป็นคู่ค้าที่สำคัญยิ่งของประเทศไทยก็คือประเทศจีนนะครับ เรา มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในทุกระดับ มีพลวัตอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจนั้นก็เลยได้กลายเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองประเทศ นอกจากจะเป็นประเทศคู่ค้าแล้ว เรายังเป็นประเทศคู่มิตร
ค่อนข้างแน่นอนว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะเดินทางมาร่วมประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจ
第19 届中央委员会
ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
向大会作报告。
ซึ่งจะมีขึ้นในอีก2สัปดาห์ข้างหน้า เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยระบุถึงการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อเดือนที่แล้ว ย้ำนโยบายสังคมนิยมแบบจีนที่ทันสมัย เน้นการเดินหน้าเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมระบุจีนสนับสนุนไทยอย่างเต็มที่ในเวทีเอเปก
本次中泰投资论坛以连接、打造共赢、绿色推动增长为主题。我衷心期待与会各位能畅所欲言，贡献真知灼见，使本次论坛以其丰硕成果，既为 APEC 盛会暖身热场。
การค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
กับสถาน
ระบุว่า 6 เดือนที่ผ่านมา
เอกอัครราช
มีการก่อตั้งคณะทำงานร่วมไทยจีนเพื่อศึกษาปัญหา
ต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่งาน Thailand China
อุปสรรค ความท้าทายและโอกาสในการค้าการลงทุนร่วมกันของทั้งสองประเทศ
เพื่อที่จะเดินทางมาเป็นประธาน และรับฟังข้อเสนอ
ลงทุนของจีนในไทยมีแนวโน้มที่สดใสขึ้น
ผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าการลงทุนของจีนในไทย
ที่ทำการศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยในจีน
ยังประสบ
เปิดเผยว่าจากการจัดอันดับการลงทุนโดยตรงของจีนในต่างประเทศ 20 อันดับแรก พบว่าไทยก้าวขึ้นจากอันดับที่ 19 ในปี 2016 ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 9 ในปี 2020 และเฉพาะในอาเซียน ไทยก้าวจากอันดับที่ 5 ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ประเทศที่จีนลงทุนโดยตรงเป็นลำดับต้นๆ
社区，
ในรายงาน
或探索中田和培养，
ยังสะท้อนถึงอุปสรรคจากนักลงทุนจีนหลายด้าน
强化语言方面的教育，
ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไม่ถึงข้อมูลด้านการลงทุน
培养既懂泰语大家好。
ข้อจำกัดการถือครองที่ดิน
今年是中泰全面战略合作伙伴关系。
และกฎระเบียบที่ไม่เอื้อต่อนักลงทุนจีน รวมไปถึงข้อจำกัดแรงงาน ทั้งจำนวนแรงงานที่ไม่เพียงพอ ข้อจำกัดด้านภาษาและทักษะขั้นสูง ไปจนถึงค่าแรง ในงานประชุมความร่วมมือการค้าการลงทุนไทยจีน ยังเน้นการพูดคุยความร่วมมือ 4 ภาคธุรกิจที่นักลงทุนจีนให้ความสนใจ คือเทคโนโลยีขั้นสูง นิคมอุตสาหกรรมทันสมัย พลังงานสะอาด และความร่วมมืออุตสาหกรรมเกษตร ขณะที่การเปิดทางการลงทุน ลดภาษี โดยเฉพาะสินค้าเกษตรจากจีน ก็สร้างความกังวลให้กับเกษตรกรไทย ต่อการตีตลาดด้วยราคาที่ถูกกว่า รวมไปถึงการแข่งขันที่สูงขึ้นในภูมิภาค ของสินค้าเกษตรไทยไปจีน
ความใกล้เคียงกันมากแล้วก็มีการเริ่มต้น
ประธานคณะทำงานสถาบันส่งเสริมคุณภาพเกษตรไทย
ใกล้เคียงกันมาก อันที่สองคือเป้าหมายนี้ก็คือพัฒนาคน
มองโอกาสและความท้าทาย
อย่าไปกังวลเรื่องความเสียเปรียบได้เปรียบนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เราก็ขายเขาเขาก็ขายเรา เรากังวลใจว่าผักผลไม้จีนจะเข้ามาเยอะ แต่เรารู้เปล่าว่าเราขายทุเรียนผลไม้ไทยไปจีนเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ายอดเนี่ยไม่ได้แพ้กันในการนำเข้าและก็ส่งออกนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เกษตรกรไทยหรือนักธุรกิจเกษตรของไทยเนี่ยคือสร้างความเข้มแข็งของตัวเอง นะครับ สร้างเรื่องของระบบมาตรฐาน เรื่องความปลอดภัย นะครับ โดยเฉพาะเรื่องโควิด ซึ่งทางจีนเนี่ยเขาเข้มงวดมากเนี่ย จะทำไงให้สินค้าเราปลอดภัย เขายินดีซื้อสินค้าไทยอยู่แล้ว
ขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของจีน เป็นอีกหนึ่งภาคอุตสาหกรรมที่จีนเร่งเครื่องการลงทุนในไทย ด้านนักธุรกิจจีนสะท้อนความท้าทายของอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตของไทย ว่าจะขยับไปสู่การแข่งขันด้านซอฟต์แวร์ที่ควบคุมระบบมากกว่าการผลิตรถยนต์ที่ไทยจะต้องเตรียมปรับตัว ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน